อธิบายไปด้วย ก็ ลุงมี มันไม่ใช่ชื่อลุงมีมั้งเนี่ย อ๋อ ลุงมี อ๋อ คือลุงมี นั่นเอง มันชื่อลุงมีนี่มัน <laughs> ไม่ใช่มีไก่ ลุงมีเลี้ยงไก่ ไว้จำนวนหนึ่ง ต่อมาตายไป สอง หนึ่งส่วนสามของทั้งหมด ก็ถามทั้งหมดด้วย ทั้งหมด แสดงว่า หนึ่งส่วนสามของ x คูณ x เนี่ยนะครับ แล้วก็มาต้องต้องมาบวกกับที่เป็นโรค เราเราวิเคราะห์แล้วว่าข้อนี้น่าจะมีแค่อยู่ไม่กี่ส่วนหรอก มีส่วนแรกคือไก่ที่มันมันตาย ต่อไปไก่ที่เป็นเป็นโรคเนี่ย อันนี้ไก่ทั้งหมดนะ ทั้งหมดคือทั้งทั้งหลอดเนี่ยทั้งแผงเนี่ยนะ และถูกขโมย นั่นถูกขโมยอีก เนี่ยถูกขโมย แล้วก็บวกอีกสองร้อยยี่สิบแปดตัว อันนี้เหลือตัวเน็ตๆเลยที่มันยังอยู่ แล้วก็จะเป็นทั้งหมดเนี่ย แผนภาพพวกนี้ควรจะวิเคราะห์ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเป็นสมการ ถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นไม่รู้ทั้งหมดเนี้ย แล้วก็ให้ให้เป็นค่าตัวที่เราไม่ทราบค่า นะ ก็แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องติดปัญหาเหมือนกับข้อข้อนี้นะ ที่แบบเราแบ่งส่วนมันไม่เหมือนกับอีสองข้อที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็เลยใช้วิธีนี้ มันก็ตอนนี้ตายรู้แล้วที่เป็นโรค เป็นโรค สองส่วนห้าของไก่ที่ตายไป ต่อมาทั้งหมดเป็นโรคสองส่วนห้าของไก่ที่ตายไป สองส่วนห้าของไก่ที่ตายไป ตายไปเท่านี้นะสองส่วนห้าของไก่ที่ตายไปก็คือสองส่วนห้าคูณกับหนึ่งส่วนสาม x อีกทีนึงอ่ะมันจะซ้อนกันอีกทีนึงอ่ะสองส่วนห้าของไก่ที่ตายไปเมื่อไอ้ที่ตายไปมันเป็นเท่านี้มันก็จับโยนมาไว้ตรงนี้สองส่วนห้าของคือการคูณไงเนี่ยจะบวกแบบนี้ ได้ยังไม่ได้จะใช้เรื่องวิธีไหนเนี่ยอันนี้คือเป็นโรคแล้วเรารู้แล้วเป็นโรคเท่านี้เห็นไหมต่อไปขโมย ขโมยโอ้โหขโมยสุดยอดมาก ขโมยหนึ่งส่วนแปดหนึ่งส่วนแปดหนึ่งส่วนแปดคูณไอ้ที่มันต้องก้อนใหญ่นิดนึง
อ๋
เห็นไหม
ไม่ได้ดู
ถูกขโมย อะไรลูกแป๊บหนึ่ง ถูกขโมยหนึ่งส่วนแปดของของ อะไรนะขัดจังหวะเลยเนี่ย อะไรของลูกเนี่ย ของคือการคูณนัสลินคือการคูณหนึ่งส่วนแปดของของไก่ที่ตายไปตายไปก็เป็นโรครวมกัน เนี่ยก็เอาไอ้สองก้อนเนี่ยมันบวกกัน ก้อนที่เป็นขบวนแบบนี้เราก็ เราก็ไปคิดตัวเลขก่อนก็ได้ว่ามันคือเลขอะไร เผื่อมันต้องไปบวกกันต่อไปเนี่ยมันคือเลขอะไรเนี่ย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนคือเลขสองส่วน สองส่วนเท่าไหร่
ขอไปที่จะ
สองส่วนสิบห้า
อ่าสองส่วนสิบห้าสองส่วนสิบห้าแล้วก็ x มันชุดนี้เราจะแทนเป็นสองส่วนสิบห้า x นะ เพื่อที่จะไม่มาสับสนเดี๋ยวเขาจะเอาเอาเอา x ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็น x ส่วนสามไปเลย เพราะว่าหนึ่งคูณ x ได้ x สองก้อนนี้ ไอ้ไอ้ที่ตายแล้วเป็นโรค ก็คือ x ส่วนสามบวกกับ สอง x ส่วน สิบห้า เนี่ย มันจะตกใจนิดนึงแล้วก็บวกกับอะไร โรครวมกัน เหลือไก่อยู่สองร้อยยี่สิบแปดก็จะเท่ากับเท่ากับอะไรสุดท้าย เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ บวกก็เป็ดไก่ทั้งเท่าไหร่ เท่ากับ
สองสิบห้าเอ็กซ์
เท่ากับ ตอนนี้ไก่ตายไก่เป็นโรคไก่ถูกขโมยมาแล้วแล้วบวกกับไก่ที่เหลืออยู่จะเท่ากับอะไร เท่ากับอะไร เท่ากับ เท่ากับอะไรทีนี้จะจบแล้วเท่ากับอะไรโอ้โห เท่ากับอะไร ก็ไก่ทั้งหมดน่ะทั้งหมดเราไม่รู้ก็ให้เป็นอะไร เป็น
แปด
จะเป็นแปดได้ไง
ลูกคิดเลขลูก
เป็นอะไรนัสลินเป็น x ถูกไหมเนี่ย ถูกป่ะ งงใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ก็ดูในแผนภาพเนี่ยตายโรคขโมยอันนี้ที่เหลืออยู่ ถ้าคือถ้ามันบวกกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นไก่ทั้งหมดอะนะแต่ทั้งหมดตรงนี้เราไม่รู้ค่ามันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็ให้เป็น x เป็น x เป็น x x เนี่ยตรงเนี้ย ทีนี้มันบวกกันปุ๊บมันก็ต้องเป็นไก่ทั้งหมดไก่ทั้งหมดเราไม่รู้มันก็ต้องเป็นตัว x ไงครับ ตัว x คือถ้าคนเรียนคณิตเนี่ยเขาจะไม่สนใจเลยว่า มันจะยาวแค่ไหน ก็ช่างแต่ถ้ามันเหลือแค่ตัวแปรเดียวอย่างเงี้ย โอ้ยเราทำได้เราเดี๋ยวเคลียร์ตัวเลขทำได้มันอาจจะดูน่าตกใจหน่อยนะแต่เราทำได้เราทำได้ชัวร์ นะครับแต่เพียงแต่เนี่ยเราไม่มีเรื่องการแก้สมการมันจะทำไม่ได้ไง x แต่ถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ปุ๊บอีกตัวสุดท้ายเนี่ยดันเป็นตัวอื่นขึ้นมาเนี่ยที่ไม่ใช่ x เนี่ยมันเป็น y เนี่ยอันนี้ก็จบนะเพราะเราไม่รู้ตำแหน่งของมันถึงสองค่าในสมการเนี่ย ถ้าไม่รู้ มากกว่าสองตำแหน่งและมีสมการเดียวเนี่ย มันก็จะจบทำต่อไม่ได้ แต่นี้ คือเรา คือเราเรารู้ เรารู้ทั้งหมดยกเว้นตำแหน่งเดียวที่เป็น x เนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์ให้มันรวมกันได้ เนี่ยเคลียร์ให้มันรวมกันได้นะท่านบนเนี่ยแล้วก็ตอบได้ เนี่ยคือเรื่องสมการเนี่ย <coughs> เมื่อได้ฟอร์มแบบนี้ปุ๊บก็ทำยังไงต่อก็แก้สมการ นะได้ฟอร์มแล้วนะตรงนี้เราเรียบร้อยแล้ว แก้สมการหรือไม่ก็จะ มีความสามารถยังไงโดยใช้เอาตัวเลขไปแทน เอาเนี่ยไปแทนตรง x แทนตรง x แทนตรง x ก็ได้แต่ต้องทำสี่ครั้งเลยนะ เพื่อมันรวมกันแล้วเป็นคำตอบคือเอาเอาเอาช้อยไปทดสอบ นะเอาตัวเลือกนี้ไปทดสอบ สี่ครั้งสมมุติ x เป็นสามร้อยเอาได้ไหมสามร้อย สามร้อย สามร้อยเงี้ย เนี่ย ได้ไหม ลองลองก็ได้นะกูคือเราเราก็ไม่อยากจะแบบแก้จริงๆก็น่าก็เหนื่อย น่าเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ถ้าถ้าเอาข้อนี้สามร้อยนะ สามร้อยหารตรงนี้เหลือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย อีกก้อนนี้เอาซะเอาก้อนนี้ไปใช้นะ เอาสองส่วนห้านะก้อนก้อนนี้นะ นะ ก็เอาทั้งนี้เป็นสามร้อยเหลือเท่าไหร่เนี่ย <coughs> อันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนะครับก็คือ สามร้อยตรงนี้โอเค นึกนึกออกไหมเนี่ยนัสลีนนึกออกไหม
พอนึกออก
อ่าเนี่ยเนี่ยคือเอาคือเราเราจะจบแล้วแต่เรายังไม่ยังไม่รู้ไก่ทั้งหมดแต่เรารู้สมการแล้วที่มองว่าโอ้โหยากเหลือเกินเยอะเหลือเกินหนูไม่ค่อยแม่นเรื่องการแก้สมการเอาตัวเลือกไปแทนเลย นะทีนี้พอไปแทนปุ๊บตำแหน่งนี้จะเป็นเลขสามร้อย สามร้อยถูกหารสามเหลือหนึ่งร้อยถูกไหมเนี่ย อ่านี่จบนะอีนี้ต้องเท่ากับเลขสามร้อยนะอ่า หนูจะตัดช้อยคนนี้ทิ้งไหม
โอ้ ยขอร้องจะมาถามแก้สมการตรงหนูแล้วก็ทำไม่ได้ก็ไม่ถามแล้ว
โอ้นั่นมียังยอมแพ้ตุ้ยตัวเองอ่ะ
ไปแล้วทำได้แต่ยากยากมากทำไม่ลง
อ่ะ เอาเอาก้อนนี้เอาเอาสามร้อยไปแทนตรงนี้ สิบห้า สอง สามสิบใช่ไหม สามร้อยหารสิบห้าสิบห้าสองสามสิบไอ้ศูนย์ก็ยี่สิบยี่สิบคูณสองได้สี่สิบ ก้อนนี้เหลือสี่สิบ บวกกับเศษหนึ่งส่วนแปดคูณ ก้อนนี้บวกกันรวมกัน ก้อนนี้เป็น ก้อนที่เราคิดแล้วถูกไหมเนี่ยก้อนนี้ครับ ตามให้ออกนะก็คือหนึ่งร้อยบวกกับก้อนนี้คิดแล้วคือก้อนนี้ สี่สิบ บวกกับสองร้อยยี่สิบแปดหรือเปล่าเท่ากับสามร้อยเห็นไหม นี่กรณีเราแทนตัวเลือก อันนี้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบวกกับ ตรงนี้ก็บวกกับหนึ่งร้อยบวกสี่สิบเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนแปด คูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับสองร้อยยี่สิบแปดเท่ากับสามร้อยหรือเปล่า ตรงนี้ต้องเอา เดี๋ยวลองดูสัก อ่าสี่ เอาแม่อะไรหารนี่เนี่ย สองสี่แปดสองเจ็ดสิบสี่ศูนย์ได้ศูนย์ อ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบหารสี่ได้ไหม เจ็ดสิบหารสี่ลงตัวไหม เจ็ดสิบหารสี่สี่หนึ่งสี่ได้สามสี่เนี่ยมันจะไม่ลงตัวตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้ไม่ลงตัวปุ๊บเออจบแล้วนะคนนี้จะน่าจะไม่ใช่คำตอบ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย อ่ะไม่ท้อไม่ท้อ คิดต่อ แสดงว่าข้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่คำตอบแล้ว เมื่อ x เป็นสามร้อยทั้งหมดเป็นสามร้อยตัวไม่ใช่ละ น่าจะเป็นข้ออื่น เลขไม่สวยแหละ ข้อไหนดี ข้อไหนนี้ที่จะแก้สมการ จบพอดีข้อนี้นะ x ส่วนสาม อ่ะหรือจะลองแก้สมการก็ได้อ่ะ ก็ก็จะมันมันมันจะได้ความรู้ไปด้วยนะ ก็จะเป็นตอนนี้นะก็จะเป็น x x ส่วน x ส่วนสาม บวกกับตรงนี้ยุบมาเป็นก้อนนี้ไปเลย สอง x ส่วนสิบห้า บวกกับ ก้อนนี้ยุบไป อันนี้ก็เหมือนกับเป็น x บวกกับ ตอนนี้อันนี้จะเป็นเลขอะไรดี ตรงนี้นะมุดทำให้เป็นมันมันมันคูณกันอยู่นะมันบวกกันอยู่ นี่แบบนี้ครับ ก็เป็น ทำให้เป็นส่วนเป็นสิบห้า ก้อนนี้ก็จะเป็น ห้า x ส่วนสิบห้าส่วนสิบห้าเท่ากันแล้ว ห้า x บวก สอง x เป็น เจ็ด x ตรงนี้เป็น เจ็ด x ส่วนสิบห้า นะ x ส่วนสิบห้าก็มาคูณอยู่กับหนึ่งส่วนแปด คูณกับหนึ่งส่วนแปดก็กลายเป็น ต้องต้องมาคูณกับหนึ่งส่วนแปด ก็กลายเป็น เจ็ด x ส่วนสิบห้าคูณแปด แปด ห้า สี่สิบทดสี่ แปด หนึ่ง แปดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็น เจ็ด x ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ เป็นส่วนบวกกับสองร้อยยี่สิบแปด จะเท่ากับ x เห็นไหม เนี่ยครับมันดูเหมือนตกใจนะแต่ สามสิบห้า ร้อยยี่สิบเนี่ยหาคอรนอได้ไหม ลองก็ได้ไม่ต้อง เผื่อมันจะได้ทีเดียวเลย นะสามเห็นไหมสิ่งที่สอนไปคอรนอเนี่ยบวกลบเศษส่วนเอามาใช้อีกแล้ว นะ อ่าสาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า สาม สี่ สิบสองได้ศูนย์ คอรนอ ห้าถูกไหม ห้านี่ดึงมาหนึ่งนะครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบ ยิ้มละยิ้มละเพราะมันหาได้ สุดสุดสุดท้ายคลอนอก็คือ สิบห้าคูณแปด ซึ่งสิบห้าคูณแปดคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคลอนอคือหนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมคลอนอเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนี้ชัดเจนมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องหา ทีนี้เอานี้ไปคูณ ตัวนี้กับตัวนี้คูณให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปลงไล่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับ นะ ร้อยยี่สิบฟังฟังฟังอยู่นะนัสริน
ฟังอยู่จ้ะ
อ่าอ่าพยายามคิดตามนะตรงไหนมันคิดเป็นส่วนได้ก็ก็โอเค ก็ สิบห้าคูณอะไรเป็นร้อยยี่สิบ
สิบห้าแปด
อ่านี่ต้องคูณแปด บนล่าง สามคูณอะไรเป็นร้อยยี่สิบ ดูตรงนี้หนูสามคูณห้าคูณแปดมันได้ร้อยยี่สิบ จะมองว่าสิบห้าคูณอะไรแล้วก็มองเลขนี้สิบห้าคูณแปดร้อยยี่สิบ มองสาม
คูณ
คูณอะไรนะ
สี่สิบจ้ะ
อ่าคูณสี่สิบมองสามก็มองตัวนี้คือสามห้าแปดสิบสามคูณสี่สิบนะครับอันนี้ต้องคูณสี่สิบ สี่สิบ ก็เคลียร์ข้างบนข้างล่างไม่ต้องสนใจแล้ว นะครับเคลียร์ข้างบนก็เป็น ข้างบนเป็น สี่สิบ เอ็กซ์ อย่างงงตอนทำคิดช้าๆ ร้อยยี่สิบ บวกกับ อันนี้แปด สอง สิบหก สิบหก เอ็กซ์ ส่วน อ่า ร้อยยี่สิบ บวกกับ เจ็ด เอ็กซ์ ส่วน ร้อยยี่สิบ บวกกับ สองร้อยยี่สิบแปด เท่ากับ x โอเคนะ ตรงนี้เราเคลียร์ก่อนสามก้อนนี้เดี๋ยวเรามาคือมันตำแหน่งตรงนี้ยังเหลืออีกตัวนึง ตอนทำมันเร็วกว่านี้นะถ้าคนคิดข้างห้องเนี่ยอย่าบอกโอ้โหมันยาวเยอะข้อนี้แทบตายคือเราไม่เข้าใจมันถึงยาวไงพอยาวปุ๊บเนี่ยเราก็ฝึกบ่อยๆนะแต่นี้เราดูความรู้ไป ก็ ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบหกบวกสี่สิบ อันนี้เป็นสะเป็นยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่สิบ เป็นหก หกสิบสาม หกสิบสาม x ถูกไหมบวกกันหมดเลย เป็นห้า ห้าสิบหก หกสิบสามถูกต้องหกสิบสามก็จะเป็นหกสิบสาม x ส่วนร้อยยี่สิบ แล้วมาบวกกับสองร้อยยี่สิบแปดเท่ากับ x อืมตำแหน่ง x อยู่คนละฟาก ตัวนี้เป็นบวกแล้ว ไม่ต้องย้ายขยับไปไหนแต่ถ้าขยับโยก โยกให้มันอยู่ฝั่งตัวเลขตัวแปรรวมตัวแปรอย่างเงี้ย ถ้าโยกนี้ไปมันจะเป็นลบ แล้วก็ยึดตรงนี้ไว้อันนี้อยู่คงเดิมไว้ แล้วก็เพียงแต่ย้ายตัวเลขอื่นออกมานี่เป็น x ย้ายนี้ย้ายข้างมันนะ ก็จะกลายเป็นลบ หกสิบสาม x ส่วนร้อยยี่สิบ เนี่ย อันนี้เป็นสองร้อยยี่สิบแปด ทำไงต่อเนี่ย มาตรงนี้เลย x ส่วนหนึ่ง ส่วนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบทำไงกัน คูณด้วยอะไร หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ x ลบหกสิบสาม สรุปฝั่งนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบ x ลบหกสิบสาม x ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับสองร้อยยี่สิบแปดถูกไหมเนี่ย เพียงแต่นวุฒิเขียนสลับกันนะ สองร้อยยี่สิบแปดเท่ากับชุดนี้ ก็เหมือนกับชุดนี้เท่ากับสองร้อยยี่สิบแปดเรานิยมเขียนตัวแปรไว้ฝั่งซ้ายมือ เราไม่ได้กลับคือเราไม่ได้ย้ายข้างนะเพียงแต่เราเขียนกลับ อย่างเช่นเป็น x เท่ากับห้าก็เหมือนห้าเท่ากับ x การเขียนสะท้อนแบบนี้นะอันนี้ไม่ได้ใช้ความรู้อะไรนะแค่ใช้สะท้อนธรรมดาครับ เพียงแต่ เพียงแต่เราย้ายตรงนี้เพื่อยึดไว้ไม่ให้นัสลินงงว่า เรายึดสองร้อยยี่สิบแปดไว้ฝั่งนี้นะครับ แต่มันก็เหมือนกับค่าของก้อนนี้เท่ากับสองร้อยยี่สิบแปดนั่นเอง นะก็ก็คูณก็ลบกันหนึ่งร้อยยี่สิบลบ ลบหกสิบสาม จะเสร็จสิ้นละ ได้เจ็ด ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งเนี่ย อะไรอะไรครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบหก เหลือ อ่า
ห้า
อ่าสิบเจ็ด ก็เหลือห้าสิบเจ็ด x โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ สองร้อยยี่สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอาไงต่อ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบไปคูณฝั่งนี้ ใช่ไหม สุดท้ายแล้วก้อนนี้นะก็คือ ห้าสิบเจ็ด x เท่ากับสองร้อยยี่สิบแปดคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็นี่ก็เหมือนกับ คูณคูณไปแล้วนะแล้วตรงนี้มันคูณกันอยู่อยากให้เป็น x ตัวเดียวจับมาหารฝั่งนี้นะครับใส่ x แล้วเท่ากับสองร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วย ห้าสิบเจ็ด สุดยอดมากนะครับเลขไม่คือเลขไม่คุ้นเลย นะครับก็มาลุ้นดูว่ามันหารลงตัวไหมถ้าหารลงตัวแล้วโอเคมันแสดงว่าคำตอบเราใช่ เป็นเลขอะไรเนี่ย แอบใช้เครื่องเลขแป๊บนึง หลงทางไหมเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปดคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับเป็นหมื่นนะครับแล้วก็ หารกับห้าสิบเจ็ด น่าเป๊ะเลย เพียงแต่เรามันมันเลขข้อนี้ทำให้เราท้อถ้าใช้วิธีนี้นะ นะคำตอบกดเครื่องคิดเลขเรียบร้อยแล้วเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบ อย่างนี้ก็หวานแล้วแสดงว่าเราทำได้แล้วมีคำตอบด้วยนี่ สี่ร้อยแปดสิบข้อนี้ครับ เห็นไหม อยู่ระดับไหนเลเวลไหนเนี่ยข้อนี้หนึ่งสองสามเนี่ย
น่าจะระดับสามเลยแหละ
ระดับสาม แต่มันแต่มัน เสียดายนะที่มันแบบติดไปหนึ่งส่วนแปดเนี่ยถ้ามันเราก็ใช้แผนภาพได้ โอ้โหยังมืดเลย
โอ้
แต่ว่า มันใช้หลายโอ้ยโทษมันใช้หลายเรื่องไงเรื่องแบบคอรนอเนี่ยไหม รอนอ แต่
แม่ครับ
แต่ก็เราก็น่า
มันแก้ว มันแตกแล้วแม่แล้ว มันแตกแล้ว
น่าดีใจนะว่าบางส่วนนี่นัสลิน ฟังแล้วก็พอรู้เรื่องนะ นะใช่ไหมพอรู้เรื่องพอจับต้นชนปลายได้อยู่ เนี่ย
เดี๋ยวแม่ขึ้นไปนะวีไปล้างจานต่อ
คำตอบร้อยสี่ร้อย แปดสิบ
นาวี
โอเคเดี๋ยวกลางคืนเนาะ ช่วงสองทุ่มถ้าไม่นอนเนี่ย
ทุ่ม
โอเคจ้ะ
อ่าสองทุ่มก็ได้เราทำเกียร์เรียบร้อยสองทุ่มสามทุ่มเขานอนนอน มันไม่ดึกอยู่แล้ว เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครึ่งอ่ะเริ่มทุ่มครึ่ง
เริ่มทุ่ม
โอเค
ถ้าทุ่มครึ่งถ้าถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็จะ ส่งข้อความไปว่าว่าเวลาไหนนะเตรียมให้พร้อมแล้วกัน
เด็กใช่ไหม
โอเคจ้ะ
อ่าแล้วก็นัสลีนไปดูด้วยว่าเอาข้อไหนมาถามเนี่ยแบบนี้เนี่ย ข้อไหนที่ไปอ่านแล้วไม่เข้าใจนี่มันนี่มันเคลียร์อยู่เนี่ยมาถาม แล้วส่งส่งมานะ
โอเค โอเคจ้ะ
อ่าอ่าขอบคุณมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันก็รอนะ
จ้า
ทำอะไรกลุ่มจ้ะ
สลาม